สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง minearea คุณอยู่กับผม My นะครับ เป็นยังไงเห็นหน้าค่าตากันสักทีนะ หน้าตาผม หล่อเหลาเอาการใช่ไหมล่ะ <laughs> ที่มาวันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมไปไล่ๆอ่านในคอมเมนต์มา แล้วมีคนเขาอยากให้ผมทำ Q&A หรือว่าถามมาตอบไปอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตอบอะไรไง ผมเลยอยากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ หรือเป็นสมาชิกในช่องผมเนี่ย ช่วยมาทิ้งใต้คอมเมนต์นะครับ ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวผม หรือเกี่ยวกับหนังอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมต้องแจ้งนะครับ ผมจะทำการอัพคลิปวิดีโอเก่า 2 คลิปด้วยกันนะ เรื่องแรกคือ What Happened to Monday เรื่องที่ 2 คือไวรัสนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัย เอ้า แล้วมึงอัพคลิปใหม่เพื่อ ผมก็จะบอกว่าผมโดนแบนนั่นแหละ แล้วผมก็เอาไปแก้มา ผมเลยจะอัพใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ได้อัพพรวดทีเดียว 2 คลิปนะครับ เพราะว่าค่อยๆแก้มันมีหลายจุดที่ต้องแก้นะ ผมจะอัพคลิปใหม่สลับกับคลิปเก่านะครับ ก็สำหรับวันนี้มาอัดกล้องโคตรเขินเลยครับ พูดกับกล้องแม่งไม่ชินจริงๆ สำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลย ถ้าคุณเป็นแฟนหนังซอมบี้ปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันล่ะ